ไปดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างครับ ทางฝั่งของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับเขาได้มีการชูศักยภาพ Eye Excellence Center นะครับเพื่อตอบโจทย์ทุกปัญหาความซับซ้อนของโรคดวงตาครับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับจัดงานแถลงข่าว Eye Excellence Center ครับเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพดวงตา และการป้องกันก่อนเกิดโรคนะครับเพราะดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญและซับซ้อน จึงจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการดูแลรักษาไว้ ซึ่งการมองเห็นที่ดีตามช่วงวัยที่เหมาะสม โดยศูนย์จักษุของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับมีความพร้อมในการดูแลรักษาทุกโรคเกี่ยวกับดวงตาในทุกช่วงวัย ครอบคลุมตั้งแต่กลุ่มอาการทั่วไปจนถึงกลุ่มอาการที่มีความซับซ้อน รวมถึงผู้ที่ประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน และกระทบต่อใบหน้าหรือดวงตาอย่างรุนแรง โดยมีจักษุแพทย์ผู้ชำนาญการในแต่ละด้านคอยดูแลครับ
ที่ศูนย์จักษุโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ เรามีแพทย์เฉพาะทางของแผนกตาเนี่ยครบทุกสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางกระจกตา โรคของจอตา โรคของเปลือกตาเบ้าตา หรือว่าเส้นประสาทตานะคะ จริงๆมีอีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นเรานอกจากแพทย์แล้วเรายังมี บุคลากรทางการแพทย์อื่นๆนะคะ ทั้งพยาบาลทั้งเจ้าหน้าที่เทคนิชเชียนที่ช่วยดูแล แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือครบครันในการดูแลผู้ป่วยเพื่อการวินิจฉัยที่แม่นยำแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะคะ
นอกจากนี้นะครับศูนย์จักษุของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะมีการวางแผนร่วมกันระหว่างแพทย์พร้อมวิเคราะห์ผู้ป่วย ถ้าหากว่ามีการรักษาโรคพร้อมกันนะครับว่าเหมาะสมสำหรับการรักษาหรือไม่ เพื่อให้การรักษานั้นมีประสิทธิภาพและปลอดภัยที่สุดครับ
ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพนะคะ เพื่อที่จะดูแลลูกค้าให้มีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ